GHOSTSIP เรื่องเล่าผีกระซิบ ปอบทวงแค้น
หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่เขตชายแดนไทยเขมร ท่ามกลางหุบเขา ห่างไกลความเจริญ จะมีก็แต่ชาวบ้านที่ออกมาหาความเจริญในตัวเมืองอำเภอ นำผลิตผลทางเกษตรพืชผักผลไม้และของป่า ออกมาขายอยู่เนืองๆ ยายน้อยเป็นแม่ม่ายผัวตายมาห้าหกปี อยู่กับลูกสาวคนเดียวชื่อว่าฝ้าย น้อยไม่ยอมมีสามีใหม่ เพราะเป็นห่วงลูกสาว
คงไม่มีชายใดมารักเรากับลูกจริงเหมือนพ่อแม่แท้ๆหรอก
ฝ้ายเติบโตเป็นสาวเกินวัย ด้วยอายุเพียงสิบห้าย่างเข้าสิบหก
คบผู้ชายก็ให้ระวัง ดูใจกันนานๆนะลูกนะ ดูให้แน่ใจว่าเขารักเราจริงไหม
จ้ะแม่ ฝ้ายจะอยู่เป็นโสดดูนานๆ เขาคนนั้นต้องรักฝ้ายให้ความอบอุ่นเหมือนกับแม่จ้ะ
จะมีก็แต่แก๊ปเด็กหนุ่มคนงานที่น้อยเอามาช่วยงานที่แปลงผัก แอบชอบฝ้ายแต่ก็รู้ตัวว่าเป็นไปไม่ได้ทำได้แค่เพียงแอบมองไปวันๆแม่น้อยมีอาชีพปลูกผักสวนครัวหลายอย่างเพื่อเอาไปขายในตลาดเธอขยันขันแข็งจึงพอมีเงินเก็บอยู่บ้างจึงเปิดร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้านซึ่งมีอยู่ก่อนร้านเดียวชาวบ้านในหมู่บ้านหลั่งไหลมาอุดหนุนร้านแม่น้อยทำให้ขายดีกว่าอีกร้านสร้างความไม่พอใจให้อีกร้านที่ขายมาก่อนตั้งแต่เดิม
เพราะอียายน้อยมันอ้อนปากหวานพูดจาดีอีฝ้ายก็สวยหนุ่มๆก็เลยแห่มาซื้อกับมัน
น้อยเนี่ยมึงกล้ามาเป็นคู่แข่งแย่งลูกค้ากูร้านของกูจะซบเซาต่อไปอีกไม่ได้
หน้าบ้านเปิดร้านขายของส่วนหลังบ้านปลูกผักสวนครัวเอามาขายได้อีก
ของในร้านเริ่มร่อยหรอแม่จะไปซื้อของที่ตลาดนะลูกฝ้าย
มีรถรับจ้างในหมู่บ้านแค่คันเดียวรอบเช้ากลับราวๆเที่ยงและรอบบ่ายกลับช่วงเย็นห้าโมง
ปกติแม่น้อยจะกลับมาเที่ยวบ่ายแต่ป่านนี้ทำไมยังไม่กลับมา
แม่คงซื้อของเยอะคงกลับเที่ยวเย็นละมั้ง อืมทำไมแม่ยังไม่กลับมาปิดร้านไปรดน้ำผักดีกว่า
หลังบ้านเป็นแปลงผักสวนครัวถัดออกไปก็เป็นริมฝั่งแม่น้ำสายเล็กๆชายนิรนามแอบซุ่มอยู่ข้างหลังมันรอจังหวะที่ฝ้ายเผลอแล้วรีบเข้าจู่โจมทันที
ปล่อยกูนะไอ้บ้า
ฝ้ายฮึดสู้แล้วใช้ไม้ฟาดหัวของมัน
โอ้ย โอ้ยอีฝ้ายตีกูทำไม
ครั้งที่สองมันหลบแล้วจับไม้คานกระชากเข้าหาตัว
อีฝ้ายมึงเป็นสองเยอะนักนะ
มันใช้เชือกรัดคอฝ้ายจนฝ้ายหายใจไม่ออกและสิ้นลมหายใจในอึดใจต่อมามันรีบลงมือกับร่างของฝ้ายจนเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วก็หนีหายเข้าป่าไปไม่นานนักแม่น้อยก็กลับมาแต่ก็ช้าไปเสียแล้ว
ฝ้ายลูกแม่
เธอสิ้นลมหายใจแล้ว
สละร่างแก่ๆนี่มาอาศัยสิงร่างอยู่กับนางฝ้ายมันดีกว่า
แม่น้อยเคยได้รับการถ่ายทอดด้านวิชาอาคมแขนงเสน่ห์เมตตามหานิยมจึงค้าขายกำไรดีเพราะตกใจและโกรธแค้นทำให้ควบคุมสติไม่ได้จึงกลายเป็นปอบซึ่งปกติเธอก็เลี้ยงปอบไว้อยู่แล้วปอบที่สิงร่างของฝ้ายอุ้มร่างแม่น้อยที่อ่อนระทวยเพราะขาดปอบช่วยพยุงร่างฝ้ายเป็นปอบเต็มตัวต่างจากแม่น้อยที่เป็นแบบก้ำกึ่งปอบกาฝากก่ออาศัยกิน
กูจะไปแก้แค้นกับไอ้เลวที่มันทำกับลูกสาวของแม่น้อย เลือดที่มันติดอยู่กับไม้นี่มันอร่อยจริงๆ
ในคืนถัดมาตามรอยตามกลิ่นหาตัวมันจึงไม่ใช่เรื่องยากเลย
ฮะไอ้ไฟมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
ฉันติดใจในรสรักของพี่ ขอไปอยู่ด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
จริงเหรอจ๊ะ
ชายนิรนามเมาอยู่แล้วจึงลงมือระหว่างที่มันตกหลุมสวาทกรงเล็บมือปอบก็ยืดยาวออกมา ปอบใช้เล็บพุ่งเสียบท้องก่อนจะควักเครื่องในออกมากิน มันกินซะอิ่มแป้แต่ด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ในตัวของชายผู้นั้นทำให้ปอบเมาไปด้วย
โอ๊ย ทำไมโลกมันหมุนโอนเอ็นไปมาอย่างนี้เนี่ย ถนนมันไม่ตรงเลยอะ ทิ้งร่างนางฝ้ายมันก็ตาย ขอหลับแป๊บนึงให้ส่างเมาก่อนดีกว่า เออ
บังเอิญเจ้าของร้านค้าคู่แข่งผ่านมาเจอ
เฮ้ยนั่นมันอีฝ้ายนี่ไหนมันบอกว่าตายแล้ววะไอ้บ้านั่นหลอกกูชัดๆอุตส่าห์ลงทุนจ้างมันนั่นมันเมาไม่รู้เรื่องเลยนี่หว่าผ้าผ่อนก็หลุดหมดแจ่มละมึงฉวยโอกาสเอามันทำเมียน้อยแม่งซะเลยเราจะได้มีสาขาร้านขายของอีกร้าน <laughs>
พ่อค้าเฒ่าหัวงูจอมเจ้าชู้อยู่แล้วจึงลงมือซึ่งปอบในร่างของฝ้ายที่เมาอยู่แล้วจึงเคลิบเคลิ้มตามแต่นั่นคือการผิดมหันต์เป็นการผิดศีลข้อสามผิดผัวของชาวบ้านไฟจึงลุกลามท่วมตัวขณะเดียวกันที่พานเลี้ยงปอบที่บ้านของแม่น้อยไฟก็ลุกไหม้ด้วยแก๊ปเดินมาเห็นเหตุการณ์แต่ก็มาช้าไปช่วยไม่ทันเสียแล้วปอบได้ดับสูญไปพร้อมชีวิตคนสี่คนมีฝ้ายแม่น้อยชายนิรนามและพ่อค้าคู่แข่ง อันวิชาอาคมถ้ารักษาศีลข้อห้ามก็จะให้คุณประโยชน์ดีแต่ถ้าผิดศีลมันก็ให้โทษมหันต์เช่นกัน